อ่าครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะรบกวนพี่คุดนะครับ วิธีการคัดพ่อแม่พันธุ์เป็ดนะครับ ให้เราดู ว่าจะมีการคัดพ่อแม่พันธุ์เป็ดยังไงนะครับ ตัวตัวไหนครับพี่ก็ตัว
ตัวดำหน้า
อ๋อตัวหน้าอ่าเอาตัวนี้ใช่
ครับ ลักษณะมันน่าจะเป็นพ่อพันธุ์ที่เด่นได้
อ๋อเนี่ยครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ
ครับ
ตอนนี้ประมาณสี่โลกว่า เอาพี่คุดเนาะ
ห้าโลครับห้าโลสี่
ห้าโลใช่ไหม
ครับ
อ๋อห้าโลนี่อายุ
ยังไม่ทับนะยังไม่เป็นยังไม่ทับเป็ดไม่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวผมต้อนออกไปข้างนอกเลย
อืมอืม
หาพี่
อืม อันนี้ต้องอายุกี่เดือนขึ้นไปพี่คุดถึงจะเป็นพ่อพันธุ์ได้
อายุ ห้าเดือนขึ้นไปพี่
ห้าเดือนขึ้นไปเนาะ
ครับ
ห้าเดือนขึ้นไปถึงประมาณกี่ปีครับ
เอออยู่ได้ถึงสองปี
อ่าห้าเดือนขึ้นไปนะครับ ถึงสองปีนะครับท่านผู้ชมเนี่ยตัวเนี้ยนี่นี่ ตัวเนี้ยนะครับ ที่พี่คุดบอกว่านี่ นี่ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม นะสามารถเป็นพ่อพันธุ์ได้เลย แล้วแล้วมีวิธีสังเกต อ่าพ่อพันธุ์ นะครับ ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยแยกไงก็ไม่รู้พี่พุทธ
ครับตัวผู้มันจะลักษณะใหญ่พี่พงษ์
อ่า
ตัวผู้เขาใหญ่เลยแหละ
ครับ
ลักษณะใหญ่แล้วก็ตัวเมียมันก็ไม่ใช่ไม่ใหญ่นะตัวเมียใหญ่แต่การมันจะแตกต่างกันนิดนึง
อืม ตัวผู้ใหญ่นะครับถ้ารุ่นเดียวกันแล้วก็ตัวเมียก็จะตัวเล็ก
ครับ ครับเล็กกว่ากันนิดนึง
อ่า อืม
แต่ไม่ถึงครึ่งต่อครึ่งหรอก
อ่าครับ
สังเกตพอสังเกตได้อะ
อืม
ผมถ่ายไปเลยนะ
อ๋อ นี่แหละครับ อืม นี่ครับท่านผู้ชม ก็อายุเท่าเท่ากันห้า ห้าเดือนถึงสองปีนะครับ
ครับสำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ
ครับ ก็ถ้าใครจะสนใจนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อ่า มาเลี้ยงนะครับ
ครับ
ผมเนี่ยก็ ก็เนี่ยแหละครับ อาจารย์ผมนะครับ ก็นำเนี่ยครับฟาร์มนี้นะครับไปเพาะที่บ้านนะครับ ที่ถ่ายลงนะครับ ก็ได้จากพี่คุดนี่นะครับ ก็เบอร์ไหนนะพี่คุดติดต่อทางเบอร์ไหนนะครับ
ไอ้ศูนย์แปดเก้าศูนย์สองแปดหกสามเจ็ดสี่ครับ
ครับผม
ครับผมเนี่ยลักษณะพ่อพันธุ์ต้องเป็นอย่างเงี้ยพี่
ครับครับ
พ่อพันธุ์จะเป็นหัวจุกดำ
อืม
หัวดำเนี่ยจะเป็นกระบินแท้
อ๋อครับ
พันธุ์กระบินบุรีแท้
นี่นี่ครับท่านผู้ชม เนี่ย
ประมาณห้าโล
ครับ นะครับ ก็สามารถ นะครับ โทรมาที่เบอร์พี่คุดได้เลยนะครับผม
ได้ได้ครับพี่
ครับผม แล้วแต่สีนี้มันยังไงนะพี่ครุฑสี
มันมันระหว่างลูกผสมไขว้กันมา
อืม
มันจะหลุดมามีสิบกว่าตัวพอดีลูกค้าจับผิดไปเหลืออยู่สี่ตัว
ไอ้นี่เป็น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 พันธุ์อะไร
ลาย
เป็นพันธุ์อะไรแปลกดีพี่ครุฑ
ไอ้เป็ดเทศท่าพระ
เป็ดเทศ
ผสมบาบารี่
เป็ดเทศท่าพระผสมบาร์เบอรี่
ครับ เป็ดเทศท่าพระผสมบาบารี่ จะออกมาลาย เนี่ยตัวเมียก็ลายนะพี่พงษ์
เหรอ
นี่ดูดิ
เออไปไปไป
พาดูได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ลายเหมือนกัน
อ่า
โหจะดูยากไหมเนี่ยตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้มันใหญ่
อ๋อเหมือนเดิมทรงทรงลักษณะทรงก็จะเหมือนเดิม
ครับ นู่นนะตัวผู้
อืมอืมโอเค
ข้างหลังพี่ตัวหนึ่ง <laughs> มันมีสิบกว่าตัวลูกค้าจับผิดไปหมดเลยเสียดาย
อ๋อเนี่ยเนี่ย ครับครับ
ว่าจะเอาไว้พันลอง
ครับ
มันสวยดี
อืมครับครับ นะครับท่านใดก็ติดต่อทางเบอร์พี่ครุฑนะครับเนี่ยเนื้อหาดีๆโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ครุฑมากเลยครับ
ครับ ครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ